สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ได้มีการปรับโฉมใหม่นั่นก็คือ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า ครับ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับโฉมใหม่ในหลาย ๆ ด้านเพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น โดยมีการปรับดีไซน์ภายนอกให้ดูสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าและกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟท้ายเลดรมดำและล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วสำหรับรุ่น L บวกและล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วสี Matte Black ดีไซน์ใหม่สำหรับรุ่น E HEV RS ในส่วนของเครื่องยนต์ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า ยังคงมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร VTEC Turbo ที่มีกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าและแรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร และเครื่องยนต์ไฮบริด E HEV ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรที่มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าแรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร สำหรับราคาจำหน่ายของ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยมีดังนี้ รุ่น Turbo L บวกราคา หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น E HEV L บวกราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น E HEV RS ราคา หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นอกจากนี้ Honda ยังมีการเพิ่มสีตัวถังใหม่คือสีน้ำเงิน Canyon River Metallic ที่มีให้เลือกในรุ่น L บวกและ E HEV L บวกรวมถึงสีอื่นๆ อย่างสีแดง Ignite Red Metallic สีเทา Meteoroid Grey Metallic สีเงิน Lunar Silver Metallic สีดำ Crystal Black Pearl และสีขาว Platinum White Pearl ภายในห้องโดยสารของ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า ก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกันโดยในรุ่น E HEV RS จะมาพร้อมเบาะนั่งลาย Prime Smooth ที่ใช้วัสดุหนังกลับและหนังสังเคราะห์ ตกแต่งด้วยด้ายสีแดงและแผงคอนโซลหน้าและแผงประตูดีไซน์สปอร์ต ส่วนรุ่น L บวกและ E HEV L บวกจะมาพร้อมเบาะนั่งวัสดุหนังแท้และหนังสังเคราะห์สีดำ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และเซ็นเซอร์กะระยะหน้า สี่ จุดและหลัง สี่ จุดในรุ่น L บวกและ E HEV L บวกรวมถึงโหมดการขับขี่ Individual Mode ในรุ่น E HEV ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถปรับแต่งการขับขี่ได้ตามความต้องการ ระบบความบันเทิงก็ได้รับการอัปเกรดด้วยเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว Advanced Touch ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและระบบ Google Built-in ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันและบริการของ Google ได้อย่างสะดวกสบายนอกจากนี้ยังมีระบบ Honda Connect ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อกับรถยนต์ได้อย่างง่ายดาย สำหรับผู้ที่สนใจ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า สามารถเยี่ยมชมและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศและหากจองและรับรถระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะได้รับแพ็กเกจ Honda Exclusive Care ที่ประกอบด้วย ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง นาน หนึ่ง ปี ฟรีแพ็กเกจเช็คระยะค่าแรงค่าอะไหล่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร ฟรี Honda Ultimate Care บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตร หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์คอมแพคซีดานที่มีความสปอร์ต ทันสมัยและประหยัดน้ำมันอย่าง Honda Civic สองพันยี่สิบห้า นะครับ